ยามเช้า ฉันนั่งลงอยู่ตรงที่ริมระเบียง ฟังเสียงนกขับกล่อมพร้อมเพรียง เป็นเสียงเพลงที่สุขใจ สายลมมา
เอาติดยัง
ติดแล้วครับผม นี่มาแล้วครับพี่น้องสองตัวโลด
เฮ้ยปลาอะไร
ปลาทูครับพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลย
โลดแสบๆอีหลีต้มตอนเช้า ของแท้ของแท้ของแท้
ปลาอะไรเนี่ย
มาแล้วครับ iPhone โอ้โห iPhone แจ๋วแจ๋วเลย
ปลาอะไรอ่ะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง ตรงนี้ด้วย
ฮะ
เอาแล้ว
มันเกงในใครวะ
เฮ้ยดูโอเคเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีเซอร์ไพรส์ตลอดเลยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยขี้เนี่ยไม่ได้ก้อนเลย เนี่ยไอ้พี่ปลด
เกงในใครวะ
ไอ้พี่ขี้เลย
เรานักคอนเทนต์ไงขอบอก
ตอนแรกก็ขอนไม้อันนี้ทำกางเกงใน
เรามานักคอนเทนต์ไงขอบอก เล่นเกินเนาะ
ทำไมมาตรงนี้ตลอดเลย
ทำไมไม่ถ่ายคลิปมาคอนเทนต์นี่เกินเลยนะทันว่าทันว่า
ตั้งแต่เริ่มเลย เฮ้ยมาขำ
เกงในก็ทุเรศเลยมีขี้
ถอดรอดิรอดิ
แล้วติดเลย
รอดิ เป็น
ใครมันไม่ใช่ขี้ในเจ้า
จะใช่ไหมพี่สา
ฮะ
ขี้ไหม
พี่ดิน
แล้วทำไมต้องติดกางเกงในตอนแรกขอนไม้ตอนแรกขอนไม้ไงตอนแรกขอนไม้ไง
แต่นี่กางเกงในอะดิ
ตลกดีวะ
มาเอาโป ง่วง ง่วงอะไรทำสภาพงี้ นี่ดู กระชังใส่ปลาขวดบานเลยแดกคนเดียว เอาเนี้ย เอาไป
โยก
กลัวมันลุกแล้วปุ๊บอะมันเท้าบิดมันม่วงแน่
นอ
เอาชนชนชน เออ
เออหนา ต้องอย่างนี้ดิหมดแก้วปะ
หมดแก้วหมดแก้ว
โอ้ยมันสุดยอดว่ะเราเมาเฮ้ย โอ้
สุดยอด
<laughs>